สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ร้านศูนย์พ่นกันสนิม kats coatings นนทบุรี นะครับ วันนี้ก็ เรามาพบกับ Ford Ranger นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้ลูกลูกค้าใช้มาประมาณ ห้า ปี นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู สนิมกันนะครับ อันนี้เบื้องต้นเนี่ย รถคันนี้เนี่ยได้ทำการพ่นกันสนิมมาจากโรงงานแล้วนะครับ ได้พ่นกันสนิมมาจากบริษัทแล้วนะครับ โรงงานที่ออกมาจากโชว์รูมนะครับ ก็อันนี้ อันนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้คือรถ ใช้มาประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็เริ่มมีสนิมขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยได้ผ่านการพ่นกันสนิมมาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีสนิมขึ้น นะครับ อันนี้คือสีของน้ำยาพ่นกันสนิมตัวเก่านะครับ ที่พ่นมาจากโรงงานนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะดูไม่เงาไม่งามไม่สวย นะครับ อันนี้ก็เป็นสนิม นะครับ อันนี้ก็เป็นสนิมนะครับ อันนี้เริ่มมีสนิมแล้วนะฮะ อันนี้สนิมระยะที่สองแล้วนะครับ เริ่มที่จะนูนขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ก็ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนิม นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เริ่มเป็นสนิมนะครับ ตรงหัวน็อตนะครับ ก็จะมีเริ่มมีสนิมขึ้นนะครับ มีสนิมขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้คือบริเวณคานด้านหน้าของตัวรถ นะครับ อันนี้ช่วงปีกนกนะครับ ปีกนกเนี่ยก็จะมีสนิมขึ้นแล้วนะครับ ช่วงปีกนกนะครับ ปีกนกเนี่ยเราก็มันก็จะเริ่มมีสนิมขึ้นแล้วนะครับ อันนี้รถใช้มาประมาณห้าปี นะครับ รถใช้มาประมาณห้าปีนะครับ ผ่านการพ่นกันสนิมมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังมีสนิมขึ้นนะครับ ช่วงบริเวณปีกนก นะครับ คานหน้านะครับ ตรงตะเข็บนะครับ ก็จะมีเริ่มมีนะครับ ตรงตะเข็บนะครับ อันนี้เราคลีนนิ่งไปครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ อันนี้คือ นะครับ ให้ลูกค้าดู นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็คือสนิม นะครับ สนิมเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็คือสนิมนะครับ สนิมที่เกิด ขึ้น นะครับ อันนี้คือผ่านการพ่นกันสนิมจากโรงงานมาแล้ว แต่ก็มีมีสนิมขึ้นปกติ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพ่นให้ทุกคนดูนะครับ ว่า หลังจากที่เราพ่น kats coating ของเราเนี่ย ตัว รถเนี่ย ตัวใต้ท้องรถเนี่ยมันจะเป็นออกลักษณะแบบไหน นะครับ อันนี้ก็ ปิดโช้คไปก่อนนะครับ ปิดโช้คก่อน นะครับ อันนี้ก็ ก็จะมีสนิม นะครับ สนิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ